ซัสโกปั๊มน้ำมันที่คุณมั่นใจ
วันนี้บริษัทน้ำมัน Susco เปิดแคมเปญเทวดาตัวน้อยในเฟสใหม่ โดยการมาสร้างความสนุกสนานและมอบความอิ่มอร่อยให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนวัดลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกันค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังได้มอบทุนสนับสนุนค่าอุปกรณ์การศึกษาให้กับทางโรงเรียน และมอบทุนการศึกษาให้กับน้องบิวเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนอีกด้วย
ค่ะวรังคณาจะเป็นเด็กที่ มีความพยายามนะคะ ตั้งใจเรียน วิชาเนี่ยเขาจะเรียนได้เกรดระดับเกรด4แล้วก็งานผลงานเนี่ยนะคะอย่างเช่นทำแบบฝึกหัดหรือ งาน ฝีมืออะไรเนี่ยจะออกมาแบบ เรียบร้อยสวย เช้าขึ้นมาก็จะมาโรงเรียนแต่เช้า ก็จะช่วยทางโรงเรียนทำความสะอาด บริเวณที่ว่าเขาได้รับผิดชอบ อย่างเช่นห้องผอ.เนี่ยเขาจะไปทำความสะอาดปัดฝุ่น เช็ดโต๊ะให้ทุกวัน แล้วก็พอเสร็จจากห้องผอ.แล้วเขาก็จะมาช่วยน้องๆทำความสะอาดบริเวณหน้าอาคารเรียนบางวันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าจะเป็นภารกิจที่บ้าน น้องบิวก็ไม่เคยที่จะละเลย
น้องบิวก็อยู่บ้านเขาก็ช่วยซักผ้าช่วยล้างชามช่วย ทำอะไรทำได้เขาก็ทำทุกอย่างแหละค่ะ เพราะว่ามีแต่เขาคนเดียวนอกนั้นเขาก็ทำงานหมดแล้วก็ช่วยแม่ทำ ถ้าไม่ช่วยแม่ก็เหนื่อยแม่แก่แล้ว เขาตั้งใจเรียนเขาสนใจการเรียน ถามทีไรเขาก็อยากจะเรียนให้สูงสูง เวลาเขาไม่สบายยังไงเขาก็ต้องไปโรงเรียนค่ะก็ภูมิใจป้าภูมิใจ ยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่มีอะไรให้เลี้ยงได้แค่โตโตไปแล้วก็ให้เขาไปทำงานทำอะไรกินเองเขาเลี้ยงตัวเองเขาอะ ป้าแก่แล้วป้าจะอยู่ไปได้กี่ปีป้าเดี๋ยวก็ตายแล้ว
โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ เพราะว่าจะได้สอนให้เด็กกตัญญูรู้คุณพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กดีแบบนี้ก็สมแล้วค่ะ ที่น้องบิวได้เป็นเทวดาตัวน้อย น้องๆทางบ้านที่ชมอยู่ก็อย่าลืมเอาเป็นแบบอย่างเป็นเด็กดีของคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ ไม่แน่อาจจะได้เป็นเทวดาตัวน้อยแบบน้องบิวก็ได้นะคะ
หนูขอขอบคุณบริษัทน้ำมัน Susco ที่ช่วยมอบทุนให้หนูจำนวนเงิน 5,000 บาท หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์ และเป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะ
เราขับเคลื่อนความสุขให้กับชุมชนมานานกว่า 30 ปี Susco วิถีชีวิตของชุมชน
ซัสโกใกล้ทุกๆชุมชนทั่ว